ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile มีนักเตะเข้าใหม่นะครับ week สองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะ แต่ละตัวนะ เริ่มตัวแรกนะครับ ยูเซบิโอ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถนัดสองเท้านะ ซ้ายห้าขวาห้าได้ครับ มาดูค่าพลังกัน อือหือถือว่าเป็นกองหน้าที่มีความเร็วครับ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะ เร็วต้นกับปลายก็พอกันครับ มาดูการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะ ถือว่าคมกริบครับผม มีความเร็วแล้วก็ยิงคมนะ การส่งบอลก็พอใช้ได้ครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าดีนะ แล้วก็สภาพร่างกายนะครับ ความแข็งแกร่ง เก้าสิบหก นะ ถือว่ายังยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ ก็จุดเด่นก็มีความเร็วครับ ยิงได้จ่ายได้เลี้ยงบอลดี แต่ว่าตัวเล็กครับถนัดสองเท้านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับยูเบซิโอนะ มาดูตัวต่อไปครับ โซคราเตส สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ ถนัดสองเท้านะ ซ้ายห้าขวาห้าครับ มาดูค่าพลัง เล่น ซี เอ็ม นะครับ กลางรุกนะครับ แล้วก็เล่นตำแหน่งกองกลางได้นะครับ ซี เอ็ม นะ เล่นได้สองตำแหน่งนะครับ มาฝีเท้าถือว่าใช้ได้ครับ อืม การยิงการส่งการเลี้ยงพอๆกันเลยนะ สภาพร่างกาย อือถือว่าครบเครื่องครับ สุดจัดตัวนี้ครบเครื่องกันเลยทีเดียว มีความเร็วยิงได้ส่งได้เลี้ยงได้ครับ สภาพร่างกายนี้แข็งโป๊กครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะ อือหือจัดเลยครับตัวนี้ถือว่าสุดจัด ใครขาด ซี เอ็ม ซี เอ็ม อยู่นะครับ จัดเลยครับโซคราเตสพันชิ้นส่วนนะ ผมสะสมเอาเลยครับเนี่ยได้ห้าร้อยกว่าแล้วนะ เดี๋ยวจัดโซคราเตสเลย ถือว่าดีจัดครับ มาตัวต่อไปครับ ราคาหกร้อยห้าสิบชิ้นส่วนนะ โรบินพานเพอร์ซี่ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะ ถนัดเท้าซ้ายนะ ซ้ายห้า ขวาสี่ครับ มาดูค่าพลังกัน อืม ถือว่าความเร็วก็พอใช้ได้นะครับเนี่ย เฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเทียบกับยูเบซิโอเมื่อกี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ ก็ยังไม่เท่านะครับ แต่ว่า ได้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ได้ร่างกายสภาพร่างกายเพิ่มขึ้นมาครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับเนี่ย มีความเร็วยิงได้ส่งได้เลี้ยงได้ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งก็มีครับ ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับ พลังแฝงก็ อื้อหือ เกือบเต็มครับ เหลืออยู่ช่องหนึ่ง น่าสนใจครับตัวนี้นะ กองหน้านะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หกร้อยห้าสิบ ชิ้นส่วนนะครับ ถือว่าคุ้มจัดกับราคานะครับ เหมาะสมนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ วันเดอร์ซาครับผม ประตูเข้ามาใหม่ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะ อืม ถ้าถนัดไม่ต้องไปดูครับ เพราะว่า ไม่ได้เตะนะครับ มาดูค่าพลังกัน การพุ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ คุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะ การรับบอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็การตอบสนอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ก็ดูจากค่าพลังนะครับ ก็เป็นมือหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ย น่าจะดีกว่าดอนนารุม่านิดๆนะครับ อืม ถือว่าสุดจัดครับ วันเดอร์ซา อืม เห็นแล้วอยากได้เลยครับ แต่ว่างบน้อยครับ งบมีจำกัดนะ มาดูตัวต่อไปครับ เตโอเฮอร์นันเดส สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับ ถนัดเท้าซ้ายนะ ความสูงก็พอดีครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะ มาดูค่าพลังครับ สุดจัดเลยความเร็วนะครับ เป็นแบ็คที่น่าจะวิ่งเร็วที่สุดมั้งครับนี่ วิ่งเร็วยังกับกองหน้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เฉลี่ยนะ การยิงประตูก็ไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นแบ็คเราก็เน้นไปที่การตั้งรับนะครับ แล้วก็สภาพร่างกายนะ การเลี้ยงบอลนะครับ ถือว่าสมดุลนะครับ เป็นแบ็คที่สมดุลมีความเร็วนะครับ แล้วก็เน้นไปที่การเปิดบอลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะ จุดเด่นนะครับ อืม ก็สุดยอดครับตัวนี้ เร็วจัด ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เตโอ เฮอร์นันเดส นะ มาดูตัวต่อไปครับ ฮัมซิกครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ถนัดสองเท้านะ แล้วก็เล่นได้สองตำแหน่งนะครับ ซี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ มาดูค่าพลังกัน อืม ฝีเท้าความเร็วนะครับ ก็ร้อยขึ้นทุกอย่างนะครับ ค่อนข้างสมดุลนะครับ เป็นกองกลางที่สมดุลมาก อืม ไม่มีเด่นไม่มีด้อยไปทางไหนนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะ ครบเครื่องนะตัวนี้ อืม ถ้าเทียบกับโซกราเตสนี่ โซกราเตสยังดีกว่านะครับ ถ้ามีชิ้นส่วนถึงเนี่ยจัดโซกราเตสดีกว่านะครับเนี่ย ใหญ่เร็วแข็งแกร่งครับ อืมถ้าแต้มถึงแนะนำจัดโซคราเตสเลยครับตำแหน่งเดียวกันนะ ก็ประมาณนี้ครับมาดูดูตัวต่อไปครับ อืมเอาเป็นเนี่ยเบรนาโดซิวานะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะ ขนาดเท้าซ้ายนะซ้ายห้าขวาสี่ครับ มาดูค่าพลังกัน อืม จุดเด่นก็อยู่ที่การเลี้ยงบอลนะครับการเลี้ยงการส่งนะ ความเร็วก็ไม่เท่าไรครับ ยิงก็ไม่ค่อยเท่าไรนะครับจะเด่นอยู่ที่การเลี้ยงการส่งนะ การตั้งรับก็น้อยนะครับสภาพร่างกายนี้ยิ่งน้อยไปใหญ่ครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่ตัวเล็กเลี้ยงดีส่งได้ ยิงไม่ค่อยคมนะครับก็ยิงพอได้นะแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ถือว่าอ่อนแอนะครับ ไม่ค่อยแข็งแกร่งนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเบรนาโดซิวานะ มาดูตัวต่อไปครับ เออร้อยแปด มาคอสโลเลนเต้ครับ จากแอตเลติโกมาดริดนะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ครับ ขาเท้าขวานะ มาดูค่าพลังกันครับ อืมถือว่าความเร็วก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็น แบ็คที่สมดุลนะครับเนี่ย เล่นได้สามตำแหน่งนะครับ แบ็คขวาปีกขวาแล้วกองกลางนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะสมดุลนะครับ ไม่ได้เด่นไม่ได้ด้อยไปทางใดนะครับ อืม ความแข็งแกร่งความก้าวร้าวก็ก็ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ อืม ผมว่าไปดูตัวอื่นดีกว่าครับ แล้วก็อ่ะดูนี่ครับปีกขวานะครับซิเมโอเน่ เล่นได้สามตำแหน่งนะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม แล้วก็กองหน้าได้ครับ เอส ที ได้นะครับ อืม เด่นอยู่ที่ ความเร็วนะครับมีความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ การยิงก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่งก็ พอใช้ได้นะครับ ตั้งรับนี่หนักเลยครับสภาพร่างกายก็ ยังไม่ถึงว่ากับแข็งแกร่งนะครับ ก็เด่นสองเรื่องครับ ความมีความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับถือว่าเป็นนักเตะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับถนัดเท้าขวานะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับซิเมโอเน่นะ แล้วก็ดูใครมาตูรามครับ มาคัตตูรามสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะถนัดขวาห้าซ้ายสี่นะถือว่าเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่นะครับเล่นได้แค่กองหน้าตำแหน่งเดียวนะ ดูจาก stat แล้วก็ กองหน้าที่มีความเร็วนะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะ การทำประตูหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ พลังยิงหนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ยังไม่ถึงกับคมนะ การส่งลูกพอได้ การเลี้ยงพอได้ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งมีครับ ก็ได้ตัวใหญ่นะครับ แล้วความแข็งแกร่งนะครับ มีความเร็วยิงพอใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับมาคัตตุลาม อืมเหลือใคร อ่ามาดู ไอ้ตัวนี้สามร้อย อืม ตัวที่เหลือก็ไม่ค่อยมีตัวเด่นเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ